รู้แล้วนะครับ ซึ่งจาก ตัวที่เราหามานะครับ ตัวที่เราหามานี้ครับ ขนาดของ A คือ root 3นะครับ square root 3ขนาดของ B นะครับ ขนาดของ B เรายังไม่รู้นะครับ เราก็ติดไปก่อน ขนาดของ B นะครับ cos theta cos theta ครับ ซึ่งเรายังไม่รู้จักขนาดของ B นะครับ เราจะมาหา ขนาดของเวกเตอร์ b นะครับ จะได้เท่ากับ square root ลบ2กำลัง2บวกกับลบ4กำลัง2บวกกับลบ1กำลัง2นะครับ ก็จะได้เท่ากับ square root นะครับ4บวก16นะครับบวก1นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ square root 21นะครับ เราก็ได้ขนาดของเวกเตอร์ b มาแล้วนะครับ ได้ขนาดของเวกเตอร์ b มาแล้ว เราก็นำขนาดตัวนี้นะครับ ไปแทนค่านะครับ ก็จะได้นะครับลบ2นะครับ เอาตัวนี้คูณเข้านะครับ ก็มีค่าเท่าเดิมนะครับ เอา นำลบ1เนี่ยนะครับ คูณกันนะครับ1คูณกับลบ4แล้วก็1คูณกับลบ1นะครับ ก็จะมีค่าออกมาเท่าเดิมนะครับ ก็คือลบ4แล้วก็ลบ1นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็เท่ากับแทนค่าในสูตรนะครับ ขนาดของ A ก็คือ root 3นะครับ คูณกับขนาดของ B ก็คือ root 21นะครับ แล้วก็คูณกับ cos theta นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ บวกกันนะครับลบ2ลบกับ4ลบกับ1นะครับ ตรงนี้เป็นลบด้วยนะครับ ลบกับ1นะครับ แล้วก็คูณกับ square root 63นะครับ63 cos theta นะครับ เอา root 3นะครับ กับ root 21คูณกันนะครับ ก็จะได้เป็น root 63นะครับ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็นลบ7นะครับ เท่ากับ root 63 cos theta นะครับ ซึ่งเราย้าย cos นะครับ เราย้าย cos เราจะได้ค่า cos นะครับ cos เท่ากับลบ7ส่วน square root 63นะครับ theta ของเรานะครับ เราก็ย้ายข้าง cos นะครับ ย้ายข้าง cos เพื่อหาค่ามุมนะครับ เราก็จะได้ theta เท่ากับ arc cos นะครับ arc cos นะครับ คูณกับลบ7ส่วน square root 63นะครับ ซึ่งซีต้าของเรานะครับ เมื่อหาออกมาแล้วนะครับคำนวณออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ประมาณ 151นะครับจุด9นะครับ เราก็ได้คำตอบของข้อ C แล้วนะครับ เราก็ได้มุมระหว่าง A กับ B แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ โจทย์ ให้หาข้อ D อีกนะครับ หาเวกเตอร์ของ D นะครับ ให้หาเวกเตอร์ D นะครับ ซึ่งเวกเตอร์ D เนี่ยเท่ากับ เวกเตอร์ A cross กับเวกเตอร์ B นะครับ ให้หาเวกเตอร์ D นะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็มา หา D นะครับ ข้อ D นะครับ ข้อ D หา D นะครับ D ของเรานะครับ D ของเราเท่ากับ A cross กับ B นะครับ ซึ่ง A cross B นะครับ เราก็หาแบบเมทริกซ์นะครับเมทริกซ์ ซึ่งขนาดของ A เราก็รู้แล้วนะครับ ขนาดของ A นะครับ นี่คือ ขนาดของ A นะครับ A นะครับ นี่คือ A และนี่ก็คือ B นะครับ นี่คือ B ฉะนั้นเราจะได้ว่า I นะครับ J K นะครับ เป็นมุมนะครับ มุม แล้วก็เวกเตอร์ A นะครับ ก็คือ1 1 1 นะครับ เวกเตอร์ B เวกเตอร์ B เขาจะเวกเตอร์ B นะครับ เวกเตอร์ B ก็คือลบ2ลบ4ลบ1นะครับ เราก็เพิ่มแถวมาอีกนะครับ เป็น I J นะครับเท่ากับ1 1แล้วก็ลบ2ลบ4นะครับ เมื่อเราทำการ คูณขึ้นนะครับ ก็จะได้ ลบ 2k นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลบ 4i นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ นะครับ แถวนี้ก็จะได้เป็น ลบ j นะครับ คูณลงนะครับ ทีนี้คูณลง คูณลงนะครับ แถวนี้นะครับก็จะได้เป็นลบ 2 j นะครับ แถวนี้แถว i นะครับ ก็จะเป็น ลบ i นะครับ แถว k k ก็เป็นลบ 4k นะครับ จาก สูตรของเรานะครับ สูตรการหาของเราก็คือ สมการข้างล่างนะครับ ลบกับสมการข้างบนนะครับ ก็จะได้เท่ากับสมการข้างล่างนะครับ ตั้งนะครับ ลบ i นะครับ บวกกับ ลบ 2j นะครับ บวกกับลบ 4k นะครับทั้งหมดนี้ลบกับข้างบนนะครับข้างบนเรา ก็จะได้นะครับ ลบ 2k นะครับบวกกับ ลบ 4i บวกกับลบ j นะครับ เราก็นำมาบวกมาลบกันนะครับเราก็จะได้ 3i นะครับ 3i นะครับ แล้วก็ พอมา j นะครับ j นะครับลบ 2j นะครับบวกกับ j นะครับก็จะได้เท่ากับ ลบ j นะครับ แล้วทีนี้มา k นะครับ k มุม k นะครับลบ4บวกกับ2ก็จะได้เท่ากับลบ 2k นะครับเราก็ได้ d นะครับ เราได้ d ออกมาแล้วนะครับ โจทย์กำหนดอีกว่านะครับโจทย์กำหนดอีกว่าให้หาขนาดของเวกเตอร์ d นะครับ ซึ่งเวกเตอร์ d เราได้ออกมานะครับคือ 3i นะครับลบ j แล้วก็ลบ 2k นะครับ ทีนี้เรามาหาขนาดของ เวกเตอร์ d นะครับ ขนาดของเวกเตอร์ d ก็จะเท่ากับ square root นะครับ3กำลัง2บวกกับลบ1กำลัง2บวกกับลบ2กำลัง2นะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับ9บวกกับ1บวกกับ4นะครับ ซึ่งขนาดของ d ของเรานะครับก็จะเท่ากับ square root 14นะครับก็จะได้คำตอบของ ข้อ d ครับก็สำหรับข้อ 1 ก็จบไปแล้วนะครับก็หา 1 ข้อนะครับหาออกมา 4 ข้อย่อย A B C D นะครับเราก็ได้คำตอบไปเรียบร้อยแล้ว นะครับต่อมาเราจะมาหาข้อ 12 นะครับ มาดูข้อ 12 กันเลยนะครับ สำหรับข้อ 12 นะครับ ข้อ 12 นะครับโจทย์ถามว่า จงพิสูจน์ว่าแรงนะครับแรง F นะครับซึ่ง F เนี่ยมีค่าเท่ากับ I C Y Z นะครับบวกกับ J C Y X C Z X นะครับแล้วก็ K C X Y นะครับเป็นแรงอนุรักษ์หรือไม่นะครับ โจทย์เขาถามหาตรงนี้นะครับ เราก็จะมาดูวิธีทำกันเลยนะครับวิธีทำนะครับ ว่าทำยังไง นะครับ เราก็หามาแบบพื้นๆนะครับ ใช้เมทริกซ์ในการหานะครับ ใช้เมทริกซ์ในการหา เราก็จะได้เป็นมุม i นะครับ มุม j นะครับ แล้วก็มุม k จากนั้นก็เป็น curl by curl x curl by curl y นะครับ curl by curl z นะครับ แล้วก็ f ของเรานะครับ ในแกน i นะครับก็เป็น c y z นะครับ j ก็คือ c z x นะครับ แล้วก็ k c x y นะครับ แล้วก็ต่อแถวต่อหลักออกมาอีก นะครับ ก็จะได้เป็น i นะครับ คือ by curl x นะครับ c y z นะครับ แล้วก็ j curl by curl y นะครับ c z x นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ คูณกันแบบแมทริกซ์นะครับ แถวนี้นะครับคูณกันก็จะได้ k นะครับ k curl by curl y c y z นะครับ แล้วก็แถวนี้นะครับ i นะครับก็จะได้ i curl by curl z นะครับ c z x นะครับ แถวนี้นะครับก็จะได้เป็น j curl by curl x c x y นะครับ จากนั้นมาคูณข้างล่างนะครับ คูณข้างล่าง แถวนี้นะครับก็จะเป็น i curl by curl y c x y นะครับ แล้วก็ j curl by curl z c y z z นะครับ แล้วก็หลักที่ 3 ก็คือ k นะครับ curl by curl x นะครับ c z x นะครับ จากนั้นเราก็จะมา นำแถวข้างล่างนะครับ ลบแถวข้างบน นะครับ ข้างล่างตั้งก็จะได้เป็น i a i curl by curl y นะครับ c x y บวกกับ มุม j curl by curl z c y z นะครับ แล้วก็บวกกับ k นะครับ curl by curl x c z x นะครับ นี่คือแถวข้างล่างนะครับ ลบกับ ลบนะครับ ลบกับแถวบนนะครับ แถวบนก็คือ K นะครับ curl by curl y c y z บวกกับ i นะครับ curl by curl z c z x นะครับ บวกกับ j นะครับ curl by curl x นะครับ c x y นะครับ จากนั้นนะครับ เราจัดรูปใหม่นะครับ จัดรูปใหม่ นะครับ ก็จะได้ว่า i นะครับ เอาตัวที่หน่วยเหมือนกันนะครับ ตัวที่มุมเหมือนกันนะครับ ย้ายมา ให้มันดูง่ายนะครับ ดูง่ายต่อการคิดนะครับ ก็ได้เป็น i คูณกับ curl by curl y c x y นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ i ก็คือตัวนี้ ลบกับ curl by curl z นะครับ c c z นะครับ c z x นะครับ บวกกับมุม j นะครับ มุม j j ก็จะได้เป็น นะครับ curl by curl z c y z ลบกับ j ตัวนี้ก็คือ by curl x c x y นะครับ แล้วก็บวกกับมุม k นะครับ k ของเราก็คือ curl by curl x c z x ลบกับ curl by curl y นะครับ ก็คือตัวนี้ c y z นะครับ เมื่อเราจัดรูปได้อย่างนี้นะครับ เราจัดรูปได้อย่างนี้จะสังเกตเห็นว่ามันคูณกันอยู่นะครับ ทั้ง3ตัวนี้มันคูณกันอยู่ มันสามารถสลับตำแหน่งกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะสลับตำแหน่ง นะครับ สลับตำแหน่งก็จะได้เท่ากับ